มาแล้ว New Balance 990 V3 ค่ะ กระดาษห่อจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็มี detail ทั้งสองข้างว่า Made in US New Balance สีแดงนะ
นี่เลย New Balance 990 V3 ค่ะทุกคน Made in USA ด้วยนะ
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับมิวในช่อง milklita อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมิวตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามิวจะมา unbox อีกแล้วค่ะ จะเป็นอะไรไปดูกันค่ะ นี่เลย New Balance 990 V3 ค่ะทุกคน Made in USA ด้วยนะ นี่มี detail ตั้งแต่ตรงกล่องเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม จะเขียนเลยว่า Made in US นะคะ เนี่ยรอบกล่องมี detail หมด เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยค่ะ แกะกล่องมาปุ๊บนะคะ ขนาดในกล่องอะทุกคนยังมี detail เลยอะ กระดาษห่อจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่มาแล้ว New Balance 990 V3 ค่ะ นี่นะคะ detail ของเจ้า New Balance 990 ค่ะ นี่ดูนะคะ 990 V3 นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ หนังกลับนะคะ ตัดกับผ้าแบบนี้ลวดลายสวยงาม มี N ตัวใหญ่นะคะ เห็นชัดๆเลยก็คือตรงลิ้นนะคะ New Balance USA นะคะ Optimal Control นะคะ สวยงามมากนะคะ ด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์ค่ะว่าแบบ Made in USA แล้วก็ New Balance สีแดงนะคะ ด้านในนะคะจะเขียนว่า New Balance Heritage 990 V3 นะคะ เป็นรูปหอนาฬิกาด้านในค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นพื้นของรองเท้านะคะ จะเป็น3ส่วนแบบนี้ค่ะทุกคน เขียนว่า N-cap นะคะ ซึ่งมิวไม่รู้ว่ามันเป็นเทคโนโลยีอะไรนะคะ รุ่นนี้ แต่ว่ามิวใส่แล้วคะ มันสบายมากๆ เดินแบบไม่เมื่อยเลยค่ะทุกคน โดยเฉพาะแบบตรงเนี้ย ดีมาก ส่วนนี้จะเป็นอีกข้างหนึ่งนะคะ detail ก็จะคล้ายๆกันค่ะ นี่ด้านบน New Balance USA นะคะ เหมือนกันนะคะ ด้านหลังก็มี detail ทั้งสองข้างว่า Made in US New Balance สีแดงนะคะ ด้านในก็เหมือนกันนะคะ ที่ส้น นี่ สวยมากค่ะ โดยรวมของทั้งสองข้างนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ unboxing แล้วก็ดู detail ของเจ้า New Balance 990 V3 มิวบอกเลยนะว่ามันเป็นงาน detail จริงๆค่ะทุกคน แล้วก็เชื่อเลยว่าสายวินเทจนะคะ หรือว่าสายแฟชั่นเนี่ยต้องชื่นชอบรุ่นนี้มากๆแน่ๆค่ะ ซึ่ง New Balance 990 Influencer นะคะ ก็มักจะหยิบรุ่นนี้มาแบบ Mix and Match นะคะ ซึ่ง Mix ออกมาเนี่ยได้หลายลุคหลายสไตล์ รวมถึงมิวเองอะ confirm เลยนะว่ารุ่นนี้ใส่สบายมาก เดี๋ยวจะมา compare ให้ดูนะคะทุกคน ด้านบนเนี่ยจะเป็น V3 ที่เราเพิ่ง unbox เนาะ แต่ว่ามิวมี V4 อยู่แล้วนะคะ ผ่านการใช้งานมาแล้ว จะมา compare ให้ดูกันว่ามันแตกต่างกันประมาณไหนนะคะ ตั้งแต่ตัว N เลยนะคะ อันนี้ก็จะแบบว่าทึบๆหน่อยนะคะ สีเนี่ยก็จะแบบเข้มกว่านะคะ แล้วก็มี detail ตรงเนี้ยจะเย็บซ้อนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าคู่ล่าง V4 เนี่ย ตรงลิ้นค่ะทุกคนก็จะเห็นนะว่าด้านที่เขาเป็น V3 เนี่ยจะเขียนว่า New Balance USA แต่ถ้าเป็น V4 อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะปรับให้มันมินิมอลขึ้นเป็นรูปธงชาตินะคะ แบบกลืนๆกันไปนะคะทุกคน ด้านหน้าก็หน้าตาคล้ายกันนะคะ ด้านหลังจะประมาณนี้นะคะ ก็คือจะแบบอันเนี้ยจะเป็นคู่เก่าเนาะ ตรงนี้แอบเหลืองนิดนึงนะคะทุกคน จะเป็น NB เหมือนกันค่ะ แต่ว่ารุ่น V3 เนี่ยจะเป็นแบบสีแดงเห็นชัดเลย ส่วนพื้นรองเท้าแตกต่างกันนะคะ เรื่องลงเรื่องลายก็ จะเป็นแบบ endurance เหมือนกันประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ unbox แล้วก็ดู detail ของเจ้า New Balance 990 V3 นะคะทุกคน รวมไปถึงการ compare นะคะ detail ระหว่าง V3 แล้วก็ V4 ค่ะ เชื่อเลยว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบนะคะ ต้องโดนมิวป้ายยาไปพอสมควร เพราะว่าส่วนตัวมิวแล้วชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าถ้า V4 ผลิตอีกเนี่ย ก็น่าจะซื้อซ้ำแน่นอนค่ะ เพราะว่าทั้ง match ได้หลายลุคนะคะ แล้วก็ใส่สบายดีแล้วก็สบายในคู่เดียวกันเลยค่ะทุกคนสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่มีคู่ไหนใส่สบายและอยากแนะนำเนี่ย ก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ช่องมิวลิตาด้วยนะคะ บ๊ายบาย